ทีนี้มาถึงที่โยฝากคำถามไว้ก็คือเรื่องของ
สุนัขจร
สุนัขจรจัดผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าพอมารับตำแหน่งปุ๊บท่านนายกมอบหมายกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้ดูแลหนึ่งในปัญหาที่ที่พบเนี่ยก็คือสุนัขจรจัด
อือฮึ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าในในระบบเชิงระบบราชการแล้วก็การจัดการเกี่ยวกับสุนัขเนี่ยมันมีเรื่องของสิทธิ
ครับ
เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปแตะต้องเขาเนี่ยไปทำร้ายไปไปทุบตีไปอะไรเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้มันผิดกฎหมายทีนี้เรามีสุนัขจรจัดเยอะนะต้องยอมรับเรามีสัตวแพทย์หนึ่งคน
ไม่ได้ โอ้
เขาก็จะมีคิวงานที่จะต้องสัตวแพทย์เนี่ยเขาไม่ได้มาแต่สุนัขจรจัดนะครับเขาจะต้องไปตรวจโรงฆ่าสัตว์
ครับ
เป็นสี่ห้าร้อยตัวต่อวันต่ออะไรเขามีมีงานที่ต้องมี
อืม
list งานนะครับ
อืม
แล้วเจ้าสุนัขจรจัดเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจับง่ายเราเราอาจจะพบเจอเขาบ่อย
ครับ
แต่พอถึงบทที่เราจะต้องไปไปจับเขาเนี่ยเขาหนีเลยเขาเขารู้เขามี sense ใช่
ไม่คุ้นเคย ไม่คุ้น
เขาเขาจะรู้ได้ไงไม่รู้นะครับเขาก็จะหลบเข้าป่ามั่งเข้าอะไรมั่งซึ่งมันทำให้การทำงานมีความล่าช้ามันไม่ได้เข้าคิวมารอนะครับ
อืม
สิ่งที่จะต้องจัดการเกี่ยวกับสุนัขจรจัดก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีสถานพักพิง
ครับ
นะครับเราก็จะมีสิทธิ์ละที่จะจับเขาเข้าไปในสถานพักพิงซึ่งผมเนี่ยเริ่มต้นผมก็บุกเบิกอันนี้ก่อนเลยผมก็โทรไปถามทุกที่ที่มีสถานพักพิงนะครับโดยจุดมุ่งหมายว่าช่วยรับสุนัขของบางปูไปได้ไหม
ของบางปูไปไปไปอยู่ในการดูแลของเขาได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ซึ่ง จากการปรึกษาท่านนายกเองหรือโทรไปถามเองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาไม่รับหรอกเพราะว่าปัญหาในพื้นที่ของเขาเนี่ยเขาก็ไม่เพียงพอผมเคยไปถามโทรถามที่หนึ่ง
อืม ไปเยอะอยู่แล้ว ครับ
เขาบอกว่าเขาสร้างไซซิ่งมาเนี่ยรับหกร้อยตัวทุกวันนี้มี หนึ่งพันสองร้อย
โอ้โห
นะครับเพราะพอมันจะไม่จบที่สถานพักพิงตอนแรกผมคิดว่าจบหมายความว่าพอเรามีสถานที่พักพิงเราก็จับหมาไปอยู่ ตามท้องถนนก็โล่งปรากฏว่าในในความเป็นจริงซึ่งซึ่งมันพิสูจน์มาแล้วก็คือพอจับไปโล่งคนมาปล่อยอีก
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะบอกว่าปัญหาชีวิต ปัญหาต่างๆที่เราอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับทุกคนต้องช่วยกันท่านอย่ามองว่าเป็นเป็นหน้าที่ของเทศบาลนะหรือหน้าที่ของใครก็ตามท่านต้องช่วยจริงๆเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยไม่ว่าเรื่องขยะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยถ้าทุกคนช่วยกันมันจะเบาลงเยอะมากถึงแม้มันจะไม่ไม่จบนะครับเป็นเป็นหน้าที่เทศบาลก็จริงแต่ว่าด้วยกำลังคนด้วยระเบียบด้วยอะไรต่างๆเนี่ยพอมาเรื่องสุนัขเราไม่มีสถานที่พักพิงปุ๊บเนี่ย มันก็เกิดเวแล้วว่าหนึ่งเราจะสร้างไหมสร้างอย่างไรกับสองคือระหว่างเนี้ยที่ยังไม่มีเนี่ยจะทำยังไงผมคิดแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในเวของการสร้างเนี่ยก็ได้มีการไปออกแบบไปประเมินการนะครับต้องใช้เงินห้าสิบล้านร้อยล้านอะไรก็ว่าไปสถานที่อีกต้องมีประชาพิจารณ์เพราะฉะนั้นลองคิดว่าที่ในบางปูราคาเป็นยังไงนะหนึ่งนะสองก็คือ
อืม แล้วจะทำยังไงกับพวกนี้อืม
ถ้าเกิดเราไปชาวพาวิจารณ์ว่าเนี่ยเดี๋ยวข้างๆบ้านท่านเนี่ยที่เป็นที่ว่างอยู่จะเป็นสถานที่พักพิงสุนัขนะท่านยอมไหม
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยนี่
มัน ไม่เออ
ขนาดพี่นั่นเราบอกว่าตอนแรกมี sighting อยู่หนึ่งหกร้อยแต่วันนี้เป็นพันสองแล้วคิดดูพันสองร้อยตัวนั้นถ้าเกิดเห่าขึ้นมาตอนกลางคืน
ไปอยู่ อ่า
แล้วโดยธรรมชาติของสุนัขเนี่ย
เห่าพร้อมกัน
หนึ่งตัวเห่าอีกสองสามสี่หกเจ็ดแปดสิบยังไงต้องเห่าตาม
เนี่ยมันไม่มันไม่มีใครยอมอยู่แล้วไม่มีใครให้สเปซ
อันนี้ก็เป็นที่มิติที่ท่านรองได้มองไว้เผื่อไว้
ผมผม
ทุกอย่าง
สะท้อนนะกำลังเขาท่านกำลังสะท้อนให้ฟัง
ว่าผมทำอะไรมาบ้างอ่าว่าผม
ใช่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 
อ่ะต่อมาวัด
ครับ
ทุกผู้นี้หมากัดพระแล้ว แต่ถ้าท่านดูข่าวหมากัดพระแล้วนะพระต้องมาวิงวอนว่าอย่าว่ะ
อ่าอ่าอ่า
มาปล่อย
อ่ะถึงแม้ท่านจะรู้สึกว่าจับหมาไปจับจับสุนัขก็ผิดแล้วนะมาแอบลักลอบขนใส่กระบะไปปล่อยป่าอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าถ้าถ้าพบหรือการขนย้ายข้ามจังหวัดอะไรพวกเนี้ยท่านผิดกฎหมายแล้วไปปล่อยวัดเดี๋ยวกะว่าซื้ออาหารซื้ออะไรไปให้หลวงพี่
อ่าใช่ ครับ
อ่ะเพื่อจะสบาย
ฝากด้วย
ใจหน่อยลดบาปลงหน่อย
คนพุทธคนไทยมองว่าวัดเป็นที่รับได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวชดเชยชดเชยให้วัด
อะไรไม่สบายใจก็ไปไว้ให้วัดซะ
อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็ก่อปัญหามากมายเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้สถานพักพี่พักพิงเนี่ยอยู่ในแผนอยู่ในอยู่ในนโยบายอยู่ในความคิดท่านนายกว่าว่าจะทำอย่างไรดีแต่ว่าผมจะบอกว่าปัญหาของการขับเคลื่อนเรื่องนี้เป็นแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับเรื่องตั้งแต่พื้นที่ตั้งแต่ค่าใช้จ่ายตั้งแต่ว่าถ้ามันมีแล้วมันจบจริงเหรอ
ครับ
อ่าและถ้าถ้าเราไม่ได้มีกฎหมายระดับประเทศเรื่องการฝังชิปการจะซื้อซื้อสุนัขหรือการไปปล่อยแล้วโดนปรับรุนแรงนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งละ งั้นระหว่างนี้ล่ะ ที่เราเป็นอยู่เนี่ยทุกวันนี้
เราจะทำอย่างไรอ่า
ผมก็หาเลยว่าในทั่วประเทศนี้แม้กระทั่งทั่วโลกนี้ search Google นะครับเขาเขาแก้ปัญหาสุนัขจรจัดกันอะไรก็ไปพบว่าที่ที่เชียงใหม่ที่แม่กลองสองที่เนี่ยเขาทำปลอกคอสามสี
อืม
เขา identify หมาก่อนว่าเอ่ออันนี้ดุอันนี้สุ่มเสี่ยงอันนี้น่ารักอ่าเป็นมิตรนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งเราก็ขับเคลื่อนนะนำเรียนท่านนายกท่านเห็นชอบท่านก็เห็นดีด้วยว่าเอ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างให้ประชาชนรับทราบว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้ก็ทำปลอกคอสามสีขึ้นมานะครับในที่สุดเราก็ขับเคลื่อนไปแล้วทีนี้สิ่งที่มันผม
ครับ
research ต่อเนื่องไปเนี่ยก็คือมันมีคนมีด็อกเตอร์นะครับที่ท่านชื่อด็อกเตอร์แกปนะเป็นผู้หญิงนะครับเขาทำโครงการสุนัขจรจัดสรรคือเขาทำไปเอาฉากป้ายเลือกตั้งอะไรเนี่ยครับมามาทำเป็นแผงที่กลางได้หุบได้
อืม เหมือนโต๊ะพับ
ให้ศิลปินมาวาดมาอะไรให้เด็กนักเรียนมาวาดสวยงามแล้วก็ไปดู
โต๊ะพับ
space public ตรงไหนที่เอาไอ้แผงเนี่ยไปกั้นเพราะอะไรสุนัขจรจัดเนี่ยเขาก็ต้องหลบแดดหลบฝนเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ที่เราก็ก็น่าสงสารนะคนมาให้ข้าวให้น้ำก็สเปะสปะเอาผมนำเรียนอย่างนี้นะครับคนให้ข้าวให้น้ำสุนัขจรจัดเนี่ยโดยฎีกาแล้วจากจากที่เคยผ่านมาแล้วเนี่ยศาลท่านตัดสินแล้วเนี่ยว่า
ครับ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ผิดมันเป็นเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแหละเป็นของกทมเป็นของเทศบาลนี่แหละที่ต้องดูแลสุนัขจรจัดนะ
อืม ถ้ากับข้อนี้ต้องบอกประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจนนะครับท่านไม่ผิดนะ
ครับ ท่านไม่ได้ผิดอย่าอย่าไปโกรธกันอย่าไปทะเลาะกันประชาชน
ท่านไม่ผิดนะ อ่า อ่าต้องเข้าใจนะครับอย่างที่ท่านลองบอกนะท่านไม่ผิดนะท่านดูแลการให้อาหารเนี่ยท่านไม่ผิดอ่ะครับ
ครับ ครับ ครับทีนี้ท่านท่านใจบุญท่านใจดีท่านช่วยดูแลสุนัขจรเพียงแต่ว่าท่านเอาเอาเศษอาหารเนี่ยมาเทที่ที่ฟุตบาทเลย อ่ะมันก็สกปรกมันก็จะผิดพรบ สิ่งแวดล้อม
โอ้
อ่าพรบความสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องมีภาชนะแล้ว <laughs> ท่านต้องท่านต้องมากกว่าข้าวหนึ่งถุงแล้วท่านมีกะละมังมาด้วยท่านมีกระป๋องใส่น้ำมาด้วยและท่านต้องเก็บด้วยท่านจะมากองไว้ยังไงไม่ได้
ไม่ได้
คือ
นี่ท่านกำลังจะบอกให้เขาทำถูกวิธีใช่ไหม
ทำให้ถูกวิธีก่อน <laughs> คือใจดีเราต้องถูกวิธีไม่งั้นไม่งั้นมันก็เดือดร้อนกันไปพนักงานกวาดเนี่ยก็ก็เดือดร้อนเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรของคนที่บ้านตรงนั้นทีนี้กลับมาด้วยเหตุนี้นะครับกลับมาที่จรจัดสรรคือไอ้เจ้าแผงเนี้ยถ้ามันไปอยู่ตรงที่สาธารณะหรือที่ที่เจ้าบ้านเขายินยอมแล้วมันเป็นความสวยงามเป็นสัดเป็นส่วนเนี่ยสุนัขเขาก็จะรู้ว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้คนให้อาหารก็รู้ว่าต้องอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
เจ็บป่วยไข้ให้น้ำให้อาหารมาดูมันบ้างเนี่ยคนเหล่านี้ที่ใจดีเหล่านี้ถ้ารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มที่เรียกว่าสุนัขชุมชน มีเสื้อมีอะไรเรียบร้อยเทศบาลเข้าโครงการช่วยเรื่องอาหารเรื่องอะไรสัตวแพทย์รู้และคนเหล่านี้ช่วยเรียกหมามาได้ช่วยจับหมาได้
อืม
อืม
มันจะดูแลกันได้ง่าย
เท่ากับท่านกำลังจะเป็นจิตอาสาสำหรับโครงการนี้
มันจะเริ่ม
ถูก
ตีวง
ในตัว
ต้อง
ตีวงบีบให้แคบขึ้นจะได้จัดการได้ง่ายขึ้น
ในตัวเลยนะ
แทนที่ท่านใจดีสเปะสปะเนี่ยท่านมารวมกลุ่มกันแล้วทำให้ที่มันฟิกสุนัขก็อยู่
การ ใช่ครับ
เป็นที่เป็นทาง
เป็นที่เป็นทางดูแลจัดการได้ง่ายป่วยไข้แล้วถ้าวันหนึ่งเรามีสถานที่พักพิงก็มีไว้เฉพาะเก็บสุนัขที่ดุร้ายจริงๆมีไว้เก็บสุนัขป่วยจริงๆดูแลรักษาส่วนสุนัขที่น่ารัก
เขาเขาอยู่เขาอยู่กับ
มีคนดูแลมีมีมีกลุ่มคนที่เป็นจิตอาสาเนี่ยดูแลเนี่ย ก็สามารถที่จะมา
ให้เขาอยู่กับ
มาเอออยู่ตรงนี้ได้อยู่ร่วมกันน่ะ
ให้อยู่ตรงนั้นได้ ท่านก็มาดูแลได้เหมือนเดิมแหละท่านจะเอาอาหารมาให้
ใช่
เจ็บป่วยเล็กน้อยหรือท่านอะไรแล้วแต่ท่านสามารถหยิบจับพาเขาไปรักษาได้
พูดง่ายๆว่าสุนัขกับคนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้นะเพราะจริงๆเขามีตัวน่ารักแล้วสถานที่พักพิงก็กลายเป็นคลินิกให้จิตอาสาหรือนักเรียนที่วันหนึ่งอยากจะเข้าสัตวแพทย์อย่างไรก็มาฝึกงาน
อืม ครับ
ได้ใบเซอร์ไป
อ่า
ตัวไหนน่ารักก็เอามาประกาศหาบ้านให้น้อง อยู่ร่วมกันแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อสุนัขใหม่มาเอาสุนัขที่น่ารักอยู่แล้วเนี่ยเอาไปเลี้ยงและทำหมันแล้วเรียบร้อยมันก็เป็นการควบคุมแล้วเราไล่สัตวแพทย์ไล่ทยอยทำหมันไปเรื่อยมันก็ไม่ออกลูกแล้วคราวนี้ ในระยะยาวเนี่ยผมว่าจบได้
อารมณ์เหมือนควบคุมประชากรสุนัขไปในตัว
ใช่
ไม่ให้เกิดใหม่จำ เอาเอาที่มีอยู่เนี่ยเลี้ยงดูแลให้ดีแล้วก็จัดสรรปันส่วนให้เขาดูดุร้ายถ้าเกิดวันข้างหน้าเทศบาลมีที่ก็ทางเทศบาลอาจจะรับไปดูแลในส่วนตรงนั้น
หรือมีที่ไหนที่เขารับ
เราก็
ผมจะบอกงี้ว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยลองลองคิดกลับย้อนกลับไปใหม่ว่าทุกคนไม่ช่วยเลยเลย แล้วบอกว่าเทศบาลเอ้ยหมาหมีหมาเต็มซอยแล้วช่วยมาจับหน่อยพูดแค่นี้
มัน
มันทำแก้แก้อะไรไม่ได้เลย
ทำไม่ได้เขาบอกตรงๆเขาทำไม่ได้
แก้ไม่ได้เลยครับ
คือวันนี้เราก็ไม่ได้บอกว่าท่านผิดคนที่ให้อาหารหรือการดูแลแต่วันนี้ทางเทศบาลโดยท่านรองเนี่ยพูดแล้วว่าต้องการคนนำพาในการที่จะพาสุนัขพวกนี้ออกมาหาเบื้องต้นเลยอาจจะมีการตัดเขี้ยวใช่ไหมครับตัดเขี้ยวทำหมันใส่ปลอกคอสามสี
ครับ ทำหมันตัดเขี้ยวครับ
แล้วก็แยกสัดส่วนให้ชัดเจนว่าอันนี้คือสุนัขดุร้ายที่เอาไม่อยู่เนี่ยวันข้างหน้าเกิดทางเทศบาลเนี่ย
อ่าเก็บไป
จัดออกไปให้อยู่ในชุมชนให้ได้อันนี้คืออันนี้คือขั้นต้นที่ทางเทศบาล
อืม
ไม่ต้องบอกว่าขั้นต้นอันนี้คือทางเทศบาลเริ่มแล้วทำแล้วทางเทศบาลก็ทำอยู่
เราทำอยู่ ครับครับ ครับ
แต่วันนี้สิ่งที่ทางเทศบาลต้องการเพิ่มเติมเนี่ยคือกลุ่มคนอาสาหรือกลุ่มท่านนั่นแหละท่านคนที่ให้อาหารสุนัขในแหล่งต่างๆนะครับมาสมัครเป็น ผู้ดูแลสุนัขจรเป็นสุนัขชุมชนกับทางเทศบาลซะ
ครับ ครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวว่าท่านเผยตัวท่านจะมีความผิดอะไรเพราะท่านไม่ผิดอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ
ครับ
ยืนยัน confirm โดยท่านรองนายกแล้วว่า
อยากให้ช่วยใช่ครับ
อืม
ท่านไม่ได้ผิดนะ
ไม่ผิด
เออ
แต่ท่านท่านเทอาหารบนพื้นอ่ะท่านผิดนะ
ท่านผิด
อ่าใช่ครับ
อ่าใจดีไม่เป็นไรแต่ว่าสะอาดหน่อย
แล้วท่านก็เปลืองงบประมาณส่วนตัวนะครับผมเค่ยถามเนี่ยเขาออกเองหมดบางทีเอาไปซื้ออาหารซื้ออะไรมาผมอยากให้พอพอมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นโครงการที่ชัดเจนเนี่ยเทศบาลก็สามารถที่จะทำเป็นโครงการขึ้นมาแล้วก็ใช้งบประมาณในการช่วยท่าน
ใช ใช่
อืม
คราวนี้ท่านก็เป็นจิตอาสาเต็มตัวแล้วใช้ใจใช้ใช้แรงอย่างเดียวแล้วไม่ต้องลงทุนด้วยตัวเองแล้ว
ครับ
มีใครที่อยากจะร่วมสนับสนุนแต่ไม่อยากออกแรงก็มา
สละเวลามา
เติมบุญกันที่นี่
ใช่ครับ
และท่านเนี่ยก็สวมเสื้อนั้นออกไปทำบุญ
อืม
น่าสนใจ
อันนี้น่าสนใจ
น่ารักเป็นเสื้อน่ารักน่ารัก
อืม
สุนัขน่ารัก
อืมก็
ดีครับ
ก็จับ
จบไปอีก